อันนี้ก็จะเป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่ง ที่เมืองสงขลานะคะ เป็นเมืองเก่าย่านเมืองเก่า อันนี้ถนนนครนอก เขาเรียกตรงนี้ โรงสีแดง โรงสีแดงในบ้านเก่า จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ มีอายุกว่า 200 กว่าปีได้ ใช่ไหม ต้องเข้าไปดูข้างในนะคะ อันนี้ สงขลาสู่เมืองมรดกโลก ใช่ ตัวนี้มัน ยูเนสโกเขายอมรับ เพราะว่ามันเป็นสถานที่แบบ โบราณมากเลย ดูนะคะ นี่ นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของเมืองสงขลา ตรงนี้จะเป็นเชิงอนุรักษ์ แต่มาป่านนี้เขาปิดแล้ว แต่เดินดูที่ มีนะคะ อันนี้รูปร่างจำลอง บ้านเราคนสงขลาเขาก็จะเรียก โรงสีแดง เมื่อก่อนจะเป็นโรงสีข้าว แล้วอยู่ใกล้แม่น้ำเป็นท่าเรือ ส่งออกนอก ตอนนี้ ส่งออกนอก วันนี้วันเสาร์ที่จริงนักท่องเที่ยวเยอะนะ ฝนมันตก แฟนก็มีเวลามา ได้มาดู มาถ่ายดู ว่าจะมาหลายวันแล้วไม่ได้มา อันนี้คือภาพ เก่าๆ แล้วก็เอามาทำแบบจำลองไว้ให้ นักศึกษาหรือว่านักท่องเที่ยวได้ดู นะคะ <coughs> นี่ค่ะ เรามาดูกัน แผนที่ ว่า อะไรยังไง เมื่อก่อนก็เป็น สงขลาบุรี เมืองสงขลา ของโบราณทั้งนั้น นะคะ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่นี่จะมีเยอะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาถ่ายให้ดู แต่ปกติแล้วจะมีเยอะ เดี๋ยวจะมาถ่ายลงเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้าน นี่เป็นกำแพงเมืองสงขลา เป็นกำแพงเมือง กำแพงเมืองเก่า <coughs> นี่คือสถานที่ที่มาวันนี้ โรงสีแดง อันนี้กำแพงนครนอก อันนี้ก็อยู่ถนนนครนอกนะคะ อันนี้ปี 2565 อันนี้ปี อ๋อ อันนี้ 2022 อันนี้ 2017 บ้านเมือง ตอนนั้นก็คือยังโบราณมากอยู่ พ.ศ. ที่เราเกิดเลย นี่นะคะ นี่ก็ อันนี้ก็เป็นแบบภาพจำลองไว้ อันนี้คือน่าจะเป็น รองอำมาตย์ ตุลีขุนราชกิจการี ผู้ก่อตั้งโรงสีแดงหับโก้หินโอ รุ่นสองก็นายสุชาติรัตนปราการผู้สืบทอด รุ่นที่สามก็นายรังสีรัตนปราการ รุ่นที่สี่ก็นาย ชนพงษ์รัตนปราการ รุ่นที่ห้าก็นายอนุพงษ์รัตนปราการ ทายาทรุ่นที่สี่ <coughs> นี่ทายาทรุ่นที่ห้าแล้ว ข้างในนี้ สบาย นะคะ นี่คือ นี่คือกระสอบใส่ข้าวเมื่อก่อน ก็จะมีภาพจำลองให้ดู อันนี้คือภาพท่าเรือด้านหลังนะ ติดชายทะเล ขนส่งจะเป็นท่าเรือขนส่งสินค้าออกสู่นอกประเทศ เป็นท่าเรือ ข้าวก็ส่งออกนอกเมื่อก่อน กระสอบใหญ่ๆแบบนี้ <coughs> ที่นี่คนมาทำกิจกรรมกันเยอะ นั้นท่าเรือ นี้ไม่มี จัดกิจกรรมเขาก็จะมาจัดกันตรงนี้ มันเป็นสถานที่โบราณนะ ยุ้งข้าว อันนี้โรงสีข้าวเมื่อก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นโรงสีข้าว ข้างบนก็อยู่ในสภาพที่โอเค เขาปรับปรุงอยู่เรื่อยๆ ใช้ได้ อันนี้ก็เรือ เรือโบราณ <coughs> เรือกาลเวก ตัวนี้จะเป็นเรือกาลเวก ลำใหญ่ เป็นชื่อไม้เก่า สีกลีบดอกสีเหลืองคล้ายดอกกระดังงาจีน สร้างเมื่อ 2489 เพื่อท่องเที่ยวในทะเลสาบสงขลาและอ่าวไทย โอ้นานมากแล้ว <coughs> อันนี้ เจอน้องหมา ก็เลยไม่กล้าเดิน เราก็ต้องเดินออก จะเดินไปถ่ายดูที่ท่าเรือก็ต้องเดินออก ตกลงสรุป ต้องเดินออก อันนี้ผู้ก่อตั้งจุลเลี่ยง ผู้ก่อตั้งโรงสีแดง จีน ก็นี้ ทายาทผู้สานต่อโรงสีแดง สุชาติรัตนปราการหม่อมเจ้า ทายาท ถนนสายนี้จะเป็นเมืองเก่าทั้งนั้น บ้านโบราณ บ้านโบราณก็ เก่า แล้วก็มาบูรณะซ่อมแซมใหม่ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว <coughs> อันนี้ด้านหน้า ด้านหน้า คนแบกกระสอบข้าว เป็นสัญลักษณ์ ของโรงสีแดง เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีร้านขายกาแฟ ขายเสื้อผ้าแถวนี้ เยอะเดี๋ยวนี้ร้านเป็นร้าน กาแฟพวกคาเฟ่อะไรแบบเล็กๆเยอะเลย เมื่อก่อนไม่ค่อยมีแต่เดี๋ยวนี้เขาจะมีบริการ เยอะ อันนี้ร้าน เจนุ ข้าวต้ม ข้าวต้มปลา ก๋วยเตี๋ยวอันนี้จะสองชั้นบ้านนี้ก็เก่า เก่ามาก นักท่องเที่ยวก็ยังมาเรื่อยๆนะคะช่วงนี้ ยังมากันอยู่เรื่อยๆ <coughs> เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีขายกันทั่วเลย คาเฟ่ คาเฟ่เล็กๆน่ารักน่ารักอ่ะ คนจะเยอะ เขาขายบริการนักท่องเที่ยว ตรงนี้ก็มี เนี่ย สวยงาม ถนนนครนอกนะคะย่านเมืองเก่า มีหลายร้านเลยร้านกาแฟร้านไอติม มีจักรยานให้บริการด้วยร้านนี้ เผื่อใครสนใจมาเที่ยวดู ติดต่อมาได้นะคะ ติดต่อมาได้ ติดต่อมาทางช่องได้นะคะ มีขายขนมขายกาแฟ จัดร้านเนี่ย น่ารักถ้าเป็นเมื่อก่อนบ้านแถวนี้จะปิด จะเป็นบ้านคนจีน เขาจะปิดร้านปิดบ้านส่วนมากจะอยู่แต่ในบ้านกัน เดี๋ยวนี้ทางนี้ก็เป็นของฝาก เยอะแยะ ของฝากพวกขนมนมเนย ของกินเล่นใครมาเที่ยวก็ซื้อฝาก ได้ นะ สวยเดี๋ยวนี้เปิดกันสวยๆ บ้านหลังนี้ ก็นู่นสร้างตั้งแต่พ.ศ. 2490 2490
你啲古老門啊，以前。
ใครสนใจชอบเที่ยวแบบเมืองโบราณต้องมาที่นี่นะคะสงขลา ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ไอติมสิงโตก็มีนะคะฝั่งนู้น เดี๋ยวไปกิน เดี๋ยวจะข้ามถนนไปดู บ้าน นี่นะคะ สูงมากเลย ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็น ร้านกาแฟคอฟฟี่ มีพวกขนมพวก นั่งติดทะเลสบายเลย คาเฟ่ สวยสวย ดูดีดูดีน่านั่ง น่าเที่ยวนะ อันนี้เป็นบ้านเฒ่าแก่
เข้มแล้วไม่ได้ เยอะมาก
ถ้าได้กินแล้ว ปกติปิดกี่โมงคะ ปิด5 โมงเหรอ ปกติปิดกี่โมง
5 โมง
5 โมง ที่ตรงโน้นน่ะ บ้านประภัยเขาปิดกี่โมง
แล้วแบบก็ปิดพร้อมกัน เนี่ย
แต่ว่า
ไอ้เนี้ย
แต่ว่าเปิด
ออกตรงเนี้ย
ก็เปิดได้เข้าใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่า5 โมงปิด
เก้าเก้าอันนู้นเปิดให้เข้า9 โมงเหมือนกันแล้วก็ปิด5 โมง ก็ปิดแล้วเหมือนกันเพราะมันที่เดียวกันไง
ค่ะ โอเค ไป เราก็จะมาเข้าซอยนี้นะคะ ซอยนี้ก็มีคน มันจะทะลุไปถนนนครใน แล้วก็ถนนนางงาม มันจะเป็นตึก กับบ้านโบราณ บ้าน อันนี้ถนนนครในก็จะเป็น เมืองเก่านะคะ บ้านจะเป็นบ้านโบราณแบบนี้นะคะ นะ แบบนี้นะคะ เป็นบ้านโบราณประมาณนี้ พวกนี้จะมีภาพถ่ายฝาผนัง ให้ดู ให้มาถ่ายรูปกัน สวย สวยๆทั้งนั้นบ้าน นะคะ นักท่องเที่ยวเขาก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ ค่ะ บ้านก็จะเป็นบ้านเก่าประมาณนี้ บ้านเก่านะคะ นครนอกนครใน เดินตรงไปอีกก็จะเป็นถนนนางงามนะคะ ตรงโน้นจะมีศาลเจ้าพ่อหลักเมือง หลายที่ นี่นะคะ ตรงนั้นสวยเดี๋ยวเดินไปดูสักนิดนึง มีคนถ่ายรูป
ครับไม่เป็นไรครับ
บ้านเก่าสวย เขาเรียกย่านเมืองเก่าตรงนี้มีถนน สามสาย นครนอกนครในถนนนางงาม แล้วก็จะมีซอยเยอะ ซอยเยอะมาก ฝั่งโน้นฝั่งนี้มีผู้อยู่อาศัยกันเต็ม นี่ก็เป็นศาล ตรงนี้สวยนะคะ สวยทางนี้สวย โอ้ กี่ร้อยปีไม่รู้นะ แต่ว่าถ่ายไปก่อน ใครอยากรู้ต้องมาศึกษานะคะ ต้องมาศึกษาย่านเมืองเก่า ตึกโบราณโบราณ จะมาบ้านคุณประภัยก็มาไม่ทันแล้ว ก็ปิดนะ ตรงนี้ก็จะไปแยกนี่ ถนนยะลิง ถนนรามัน มันจะไปทะลุกันได้ เดินได้ทุกซอย ดูบ้านหลังนี้อีกหลังนึง นะคะ บ้านเก่าบ้านโบราณ โซนนี้จะเป็นบ้านอย่างนี้หมดเลย แต่มันก็เก่าจริงอะไม่รู้กี่ร้อยปีแล้ว แต่ถ้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองประมาณ179หรือ180ปีเนี่ย น่าจะใกล้เคียงนะ เพราะศาลเจ้าพ่อก็ เยอะแล้วเหมือนกัน หลายร้อยหลาย เกือบ200ปีแล้วเหมือนกัน อ๋อนี่คือบ้านของคุณประภัยว่าจะมาถ่ายที่นี่ แต่ต้องมาเช้ากว่านี้ อันนี้ก็ปิด5 โมงไม่ทัน ก็เลย ถ่ายข้างนอก อันนี้ด้านข้าง นะคะ เขาสร้างแบบ สวยงามมาก เขามาบูรณะใหม่อันนี้ บ้านประภัย เขายังทำไม่เสร็จ ที่นี่จะมีของเก่าๆโบราณโบราณเยอะ เถ้าแก่ก็ชอบเจ้านะ สภาพเขาก็จะไว้คงเดิม เครื่องลายคราม เขาจะทำแบบติดฝา น่าเที่ยวที่นี่น่าเที่ยว ทุกหลังก็คือจะเป็นบ้านโบราณหมดเลย ฝั่งโน้นฝั่งนี้ อันนี้ก็ศาลเจ้าพ่อกวนอู ตรงนี้มาถึงถนนนางงามนะคะ ตรงนี้ นี้ก็เรียกถนนนางงาม
ผู้ช่วย เด็ก ปลูกคนลายทำลายร่างกาย พ่อแม่ที่เสียชีวิตจากคนร้าย
นะคะ
ได้ยังไง
เขาปิด
เขาปิดแต่ปิดได้ด้านหน้า ขอแต่ต่อเจ้าเขาเปิดจะ
ขอบคุณค่ะ
ใต้หลวงป่าด้านหน้าแล้วด้วย
ค่ะ อ๋อ อันนี้บ้านคุณประไพจะมีอีกด้านหนึ่ง ฝั่งนี้ <coughs> บ้านเก่าๆ โบราณโบราณ ก็ลองเดินดูไปเรื่อยๆ นะคะ ที่จริงแล้วคนถ่ายอะชอบ แต่ก็มาไม่ทันสักทีหนึ่ง อันนี้ ที่นี่ว่าจะเข้ามา สวยงามมาก สวยนะคะ เข้าไปดูใกล้ๆ ไปแอบถ่ายใกล้ๆ นะคะ จะเข้าไปดูก็ไม่ได้แล้ว ของเขาปิดแล้ว เขากำลังสร้างใหม่อยู่ บ้านหลังนี้ โอ้โหโบราณมากเลย 2459 โอ้ย ยังอยู่สภาพโอเคเลย กระเบื้องหลังคา ยังสวยงามเลย ตอนนี้ลูกหลานก็มาเปิดเป็นร้านอาหารตามสั่ง คาเฟ่ มีกาแฟขนมอะไรบริการ คนเยอะใช้ได้เลย 2459 ตอนนั้นเราไม่รู้อยู่ไหนทีนี่นะคะ ฝั่งนี้ก็ ศูนย์เรียนรู้ บริการนักท่องเที่ยวอยู่ฝั่งนี้ อยู่เยื้องๆกันนิดนึงนะคะคนก็จะมาเที่ยวกันอยู่เรื่อยๆ ก็ตรงนี้